สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว องค์พ่อประธานทรัพย์ 6 ราศี ดวงสมพงษ์ท่านให้ คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคน 6 ราศีที่พระพิฆเนศท่านจะประทานพรให้แล้วล่ะค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านใดไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับคน 6 ราศีที่มีเกณฑ์ว่าจะได้พรจากองค์พระพิฆเนศเตรียมตัวรอรับพรจากท่านได้เลยค่ะ มาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกคือ ท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ แคล้วคลาดปลอดภัย พระองค์จะช่วยปกปักรักษา ปกป้องคุ้มครอง ให้ชาวมังกรแคล้วคลาดปลอดภัย ทั้งจากสิ่งที่มองไม่เห็น และศัตรูรอบข้าง ใครที่คิดไม่ดีก็จะแพ้ภัยไปเอง โดยที่ชาวมังกรไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรเลยนะคะ ใครที่เป็นเจ้ากรรมนายเวร เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตก็จะหายไป ทำให้ชาวมังกรสามารถใช้ชีวิตได้เต็มที่ และประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ ถัดมาราศีที่2คือท่านที่เกิดในราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายนค่ะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ที่ผ่านมาชาวมีนอาจจะรู้สึกเหนื่อยๆเฉยๆกับการใช้ชีวิต ทั้งในเรื่องของการงานและการเงิน แต่ช่วงนี้นะคะ อยากจะให้ชาวมีนปลุกตัวเองกลับขึ้นมาอีกครั้งค่ะ พระองค์ทรงประทานพรให้ชาวมีนประสบความสำเร็จ เพียงแค่มีจิตที่ตั้งมั่น และศรัทธาไปพร้อมๆกับการต่อสู้เพื่อตัวเองอีกครั้ง ไม่ว่าจะในเรื่องของการงาน การเงินก็จะสุขสมหวัง ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีกรกฎค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 18 สิงหาคมนะคะ รับทรัพย์ รับโชค ดวงชะตาของชาวกรกฎโดดเด่นมากๆในเรื่องของการเสี่ยงโชคและการลงทุน หากอยากที่จะลงทุนทำอะไรสักอย่าง ก็อย่าลังเลนะคะ ให้ทำเต็มที่ ตั้งใจกับมันจริงๆ รับรองว่าจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ เพราะองค์พระพิฆเนศจะช่วยประทานพรให้ท่าน ส่วนใครที่ชอบเรื่องของการเสี่ยงดวง ในปี 2567 มีเกณฑ์จะได้รับเงินจากการเสี่ยงโชคเช่นกันค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีกันนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคมค่ะ รับทรัพย์ตลอดช่วงเวลานี้เลยนะคะ สิ่งที่พระองค์จะประทานพรให้แก่ชาวราศีกันนั่นก็คือ โชคในด้านการเงินค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาท่านเล็งเห็นถึงความพยายาม ความขยันของชาวราศีกัน ช่วงนี้จึงถือว่าเป็นช่วงที่จะได้เก็บดอกเก็บผลจากสิ่งที่ได้ทำลงไปค่ะ หลังจากนี้ชาวกันจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ในเรื่องของงานก็จะดีแบบก้าวกระโดด ทำให้เรื่องของการเงินก็ได้รับทรัพย์ตลอดยันสิ้นปีแบบไม่ขาดมือเลยนะคะ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของการเสี่ยงโชคนั่นเองค่ะ มาถึงท่านที่เกิดราศีตุลนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 16 พฤศจิกายนค่ะ คู่ดีเสริมดวง สำหรับชาวราศีตุลที่ผ่านมา หากใครกำลังมองหาความรักแล้วยังไม่ประสบผลสำเร็จ เหมือนกับทั้งทรงเล็งเห็นว่าชีวิตของชาวตุลเหนื่อยกับเรื่องนี้มามาก จึงประทานคู่ที่ดี เรียกว่าเป็นคู่บุญมาให้กับชาวตุลค่ะ จะเป็นคนที่ตรงสเปค ทั้งรูปร่างหน้าตา ฐานะ นิสัย ที่สำคัญพอเขาจะเข้ามา support ชีวิตของชาวตุลทำให้ชาวตุลชีวิตดีขึ้น แล้วก็จับมือกันประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีพิจิกค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะคะ ชีวิตพลิกฟื้น ชาวพิจิกเหมือนกับว่าที่ผ่านมาชะตาชีวิตมีความลุ่มลุ่มดอนดอนพอสมควร รู้สึกว่าจะทำอะไรก็มีอุปสรรคตลอด แต่พอถึงช่วงนี้แล้วชีวิตของชาวพิจิกกลับพลิกฟื้นขึ้นมามากค่ะ ท่านจะประทานพรให้ชาวพิจิกได้รู้จักกับคำว่าสำเร็จ ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของธุรกิจสีเทา อย่าเข้าไปยุ่งนะคะ ไม่อย่างนั้นชีวิตจะสะดุดเอาได้ค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง 6 ราศีที่พระพิฆเนศท่านให้พรกับพวกท่านแล้วนะคะ หากใครที่กราบไหว้บูชาเสด็จพ่อพระพิฆเนศอยู่แล้ว ก็ให้ทำต่อไปจะยิ่งเสริมดวงให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่หากใครที่ยังไม่ได้มีการไปกราบไหว้บูชา ขอแนะนำให้เริ่มบูชาได้แล้วนะคะ เพื่อเป็นการเสริมสร้างสิริมงคลให้กับตัวท่านเองค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของ 6 ราศีที่องค์พ่อประทานทรัพย์ให้แล้วค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ